Hello everyone, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงวลีหรือว่าสำนวนในภาษาอังกฤษก็คือวลีที่ว่า cannot stand หรือว่า can't stand นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะแปลตรงตัวใช่ไหมคะ can't หรือว่า cannot ก็จะแปลว่าไม่สามารถใช่ไหม ส่วนคำว่า stand ก็จะแปลว่ายืน เอ๊ยืนไม่ได้ มันหมายความว่าอะไรกันนะ จริงๆแล้วนะคะสำนวนนี้ cannot stand หรือว่า can't stand เนี่ยก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะใช้วลีนี้หรือสำนวนนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่เราเหมือนทนไม่ไหวต่อสิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าคนก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าในสถานการณ์ที่เราเนี่ยไม่ชอบสิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าไม่ชอบใครบางคนนั่นเองค่ะ can't stand ก็จะแปลว่าทนไม่ไหวนั่นเองค่ะ และจะมีอีกสำนวนหนึ่งนะคะ ที่จะมีความหมายเหมือนสำนวนนี้หรือว่าวลีนี้นะคะก็คือ can't stand the sight of can't stand the sight of ก็จะมีความหมายเหมือนวลีที่ว่า can't stand นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนเราหรือคนสนิทแล้วว่าฉันเนี่ยทนเธอไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดว่า I can't stand you anymore. I can't stand you anymore ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยทนกับเธอไม่ไหวแล้วนะ คือแบบฉันไม่ไหวกับเธอแล้วอะไรประมาณนั้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยทนพฤติกรรมของเขาไม่ไหวแล้วหรือว่าเราไม่ได้ชอบพฤติกรรมของเขาใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดว่า I cannot stand his behavior. I cannot stand his behavior ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยทนพฤติกรรมเขาไม่ไหวหรือว่าฉันเนี่ยไม่ชอบนิสัยเขาอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในสถานการณ์ที่เราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยเป็นหมอไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันเนี่ยกลัวหรือว่าฉันไม่ชอบเลือดหรือว่าทนแบบเห็นดูเลือดไม่ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า I could never be a doctor. I just can't stand the sight of blood. I could never be a doctor. I just can't stand the sight of blood. ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยเป็นหมอไม่ได้แน่เลย เพราะว่าฉันเนี่ยทนเลือดหรือว่าเหมือนทนเห็นเลือดไม่ได้อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากวลีหรือสำนวนนี้แล้วใช่ไหมคะ can't stand หรือว่า can't stand the sight of ก็จะมีประโยคหรือวลีอื่นที่มีความหมายเหมือนกันค่ะ ก็คือทนไม่ไหวแล้ว อย่างเช่นเราอาจจะพูดว่า I have had enough. I have had enough ก็คือฉันทนไม่ไหวแล้ว เหมือนถ้าแปลตรงตัวก็คือฉันฉันมีพอแล้วหรือว่าฉันแบบพอแล้วอะไรประมาณนี้ก็จะเหมือนกับว่าฉันทนไม่ไหวแล้วนั่นเองค่ะ I've had enough. I've had enough ก็คือฉันทนไม่ไหวแล้วนั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะพูดประโยคนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดว่า I'm at the end of my rope.
I am at the end of my rope ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยทนไม่ไหวแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราแปลตรงตัวใช่ไหมคะ I am at the end ก็คือฉันเนี่ยอยู่จุดสุดท้าย of my rope ก็คือสุดท้ายของปลายเชือกแล้วก็คือแบบมันสุดๆแล้วจริงๆอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแปลว่าทนไม่ไหวเหมือนกันนั่นเองค่ะ I'm at the end of my rope. I'm at the end of my rope ก็จะแปลว่าทนไม่ไหวแล้วนั่นเองค่ะ และจะมีกริยาอีกคำหนึ่งนะคะ ที่จะหมายความว่าทนไม่ไหวแล้วนั่นเองค่ะ ก็คือกริยาที่ว่า put up with put up with ก็จะหมายความว่าทนไม่ไหวนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างในสถานการณ์นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยทนไม่ไหวกับเรื่องบ้าๆอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมคะ แอนก็อาจจะพูดว่า I cannot put up with this crazy. I cannot put up with this crazy ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยทนไม่ไหวกับเรื่องบ้าๆนี้แล้วนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นสำนวนในภาษาอังกฤษนะคะ ที่มีความหมายว่าทนไม่ไหวหรือว่าหมดความอดทนนั่นเองค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปอ่านตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเนี่ย ก็เข้าไปอ่านแล้วก็ดูได้ใน ANNE'S Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้ว Until we see next time, stay safe, bye.